สวัสดีครับ FC ของน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ น้องต้นข้าวได้โพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวนะครับ โดยมีข้อความตามนี้นะครับพี่น้อง รับสมัครคนทำหน้าที่ย่าน้องต้นข้าว ย่าได้ยื่นใบลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รอการอนุมัติจากน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ย่านีขอลาออกจากย่าต้นข้าวเป็นไปได้หรือครับ และจะลาออกได้ไหมครับเนี่ย ก็น่าจะเป็นข้อความที่แซวย่านีเล่นๆนะครับ ของน้องต้นข้าวนะครับพี่น้อง ย่านีจะลาออกในความเป็นย่าของน้องต้นข้าว ก็คงจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ น้องต้นข้าวก็คงจะโพสต์มาเพื่อสนุกสนุกนะครับ และอีกหนึ่งข่าวดีของน้องต้นข้าวนะครับ ก็มี FC นะครับ คอมเมนต์มาบอกแอดมินช่องข่าวชาวบ้านนะครับ ผู้ที่มอบทองคำมูลค่า 100,000 บาทให้น้องต้นข้าว มีชื่อว่าเฮียนุกูลนะครับ เฮียนุกูลก็สนับสนุนน้องต้นข้าวมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง แอดมินช่องข่าวชาวบ้านนะครับ ก็ขอขอบคุณเฮียนุกูลนะครับ ที่ให้การสนับสนุนน้องต้นข้าวนะครับพี่น้อง หัวจิตหัวใจของเฮียนี่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ แอดมินช่องข่าวชาวบ้านขอคารวะด้วยหัวใจจริงๆครับพี่น้อง และอีกหนึ่งข่าวดีของน้องต้นข้าวนะครับ ในวันที่น้องต้นข้าวไปทำการแสดงที่บ้านบึงชลบุรีนะครับ ผู้ใหญ่วิชาญได้มอบเงินรางวัลให้น้องต้นข้าว 5,000 บาทนะครับ ป้าแจง 3,000 บาทนะครับ แล้วก็แอดนาว 3,000 บาทนะครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่วิชาญนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดไปนะครับพี่น้อง ก็เป็นอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่มอบเงินรางวัลให้น้องต้นข้าวนะครับพี่น้อง อีกท่านหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ในวันที่ 27 นะครับ น้องต้นข้าวก็ได้รับรางวัลเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญานะครับ โดยรับมอบรางวัลจากอาจารย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์นะครับ ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์นะครับพี่น้อง และอาจารย์นวรัตน์นะครับ ยังแต่งบทกวีให้น้องต้นข้าวอีกหนึ่งบทนะครับพี่น้อง นี่แหละครับเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมากนะครับ แล้วบทกวีบทนี้นะครับ ก็จะอยู่กับน้องต้นข้าวไปจนตลอดชีวิตของน้องต้นข้าวนะครับพี่น้อง มันเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับ ที่น้องต้นข้าวได้รับบทกวีจากอาจารย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์นะครับพี่น้อง อีกท่านหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ในวันที่ 17 นะครับ น้องต้นข้าวก็ได้รับรางวัลเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญานะครับ โดยรับมอบรางวัลจากอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะครับ ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์นะครับพี่น้อง และอาจารย์นวรัตน์นะครับ ยังแต่งบทกวีให้น้องต้นข้าวอีกหนึ่งบทนะครับพี่น้องนี่แหละครับเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมากนะครับ แล้วบทกวีบทนี้นะครับ ก็จะอยู่กับน้องต้นข้าวไปจนตลอดชีวิตของน้องต้นข้าวนะครับ พี่น้องมันเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับ ที่น้องต้นข้าวได้รับบทกวีจากอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะครับ พี่น้อง ภายใน1 เดือนนะครับ น้องต้นข้าวรับไม่รู้จะกี่รางวัลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาอีกนะครับ รางวัลที่ทรงคุณค่านะครับ เป็นเกียรติประวัติในการศึกษาของน้องต้นข้าวด้วยนะครับ จากมือของท่านนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะครับ ศิลปินแห่งชาตินะครับ พี่น้อง ก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจนะครับ เดือนนี้ทั้งเดือนน้องต้นข้าวรับอย่างเดียวนะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็นำเรื่องราวข่าวสารที่ดีๆ ของน้องต้นข้าวมานำเสนอ FC นะครับ ก็ฝาก FC ทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้อง